ก็มันติดไง เอวีบอกอะไรนะ
แล้วหนูขัดทำอะไรกัน
คะ ปกติในนี้มันมีขยะเต็มก็ได้ค่ะ ปกติในนี้มันมีขยะแล้วก็มาเอาออกเราก็มาเอาออกดูดฝุ่น เป็นเป็นบ่อ แล้วก็เติมน้ำแล้วก็เอามาเล่น เนี่ยน้ำหมดไปเลยน้ำตะไคร่เนี่ยบริมันออกไปเต็มเลยนะ น้ำตะไคร่หรือน้ำใบเตย น้ำใบเตยที่กินไม่ได้ น้ำใบเตยที่แปลว่าตะไคร่กินไม่ได้
ขอขอให้น้องได้เป็นคนฉีดน้ำได้ไหมน้องไม่ได้ทำอะไรเลยอะลูกน้องไม่มีน้องไม่มีที่ที่ขัดอะขอให้น้องเป็นคนฉีดน้ำได้ไหมครับ
อะไรนะ เธอเป็นคนดูใช่ไหม เธอเป็นคนดูเหรอ หนูหนูมาบ้านหนูไปดูดู
อืม
ดู
แล้วแม่ก็ไม่รู้แม่นึกว่าเธอไม่มีอะไรทำ ไม่รู้ว่าเป็นคนดู
ไม่มีอะไรดู
อ๋อไม่มีอะไรทำก็เลยดู
ตรงตรงนี้เป็นดำๆตรงนี้เป็นดำๆเราต้องขัดมัน โรงเรียนต้องขัดอย่างนี้
อืม
ต้องขัด
แล้วแต่หนูขัดบ่อกันเสร็จแล้วหนูจะทำอะไรกันต่อลูก
เล่นน้ำสิครับ
เล่นน้ำ
นี่นะจ๋าจะนี่นะตายอ่ะ
อืม ขัดบ่อเพื่อเล่นน้ำ อ่ะแล้วทำไมเราใส่เล่นเลยไม่ได้ล่ะลูกเราทำไมเราต้องมานั่งขัดด้วยล่ะ
แล้วเราจะเล่นน้ำขยะยังไงครับ
อืม
สีนี้ขัดไม่ออกหรอกสีนี้เหรอขัดออกสีนี้ขัดจะไม่สีม่วงเลย
สีใครเอามาแปะไว้อะหนูว่า
หนู
<laughs>
เอ๊ะผมแพ้แล้วค่ะ
แล้วทำอะไรกันเนี่ยเติมน้ำ
ใช่
อืม
เติมน้ำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่า สีเปียกเข้าท่อหมด
อืม
เต็มด้วย นี่คือถังสีหนู
อืม
แต่คนเขาจะสีลงมา ไปอยู่ข้างนอกไปเลย ออกนอกไปเลยไม่ ไม่เอาพี่ไม่เล่นแบบนี้เดี๋ยวมันขูดเท้าเจ็บต้องรอน้ำเยอะก่อน พี่เราขูดเนี่ยจะมึงไม่ขูด เจ็บหน้าดิเจ็บไปได้พี่ไปอยู่ไปอยู่ มือตั้งที่ปากยาว ไอ้บอกไอ้ปากน้ำ น้ำก็ไหลหมดแล้วเนี่ยจะเอาไว้เต็ม สุด
ทำไมหนูมีอะไรทำกันทุกวันเลยอะ
ก็หนูจะสาดน้ำใส่เธอไง
ฮะ พี่พี่โพลีทำไมหนูมีอะไรทำกันทุกวันเลย
มีอะไรทำทุกวันอยู่แล้วทำสวนไง
ไม่แม่เห็นหนูหาอะไรอะไรเล่นได้ทุกวันเลย
หนูมี หนูมีไง อยากใส่น้ำให้
หนูไม่เบื่อมั้งเหรออยู่บ้านอะ
ไม่เบื่อเพราะว่ามันมีโควิดถ้าไปก็ติดโควิด
โอ้ดูไอ้ตีมันนอนแอ้งแม้งนู่น
เฮ้ย มันจะหมดแล้วตอนนั้นที่เล่นในน้ำเยอะๆมันตกใช่ไหมหนูก็จับจับมาแล้วก็มันก็เป็นจู
<laughs> จูใหญ่เลยใช่ไหม
ค่ะ ไปเท่าน้ำกับมิเท่าแล้วลูก
เล่นให้สนุกนะลูก
ครับ